ผมชื่อก้องภพคุดแก้วนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่า Auto นะครับ อันนี้เป็นคลิป แนะนำตัวของค่ายคนชอบกลครั้งที่ 9 นะครับ ก็ก่อนอื่นผมอยากเล่าอะไรหน่อย ผมเกิดวันที่ 3 พฤศจิกาก็คือเมื่อวานใช่ไหม แล้วแบบผมอยากติดค่ายนี้มากเลย แล้วผมไปวัดหลวงพ่อโสธรอ่ะ ผมไปบนมาเลยนะเว้ย จริงๆ จริงๆไปบนวันเกิดแหละครับไปวันเกิดเฉยๆบนว่าอยากติดม.เกษตรไง แต่ว่าค่ายนี้เปิดพอดี ผมก็เลยบนว่าอยากติดค่ายนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็คลิปแนะนำตัวควรจะมีอะไรบ้าง ก็นิสัยผมใช่ไหม ผมเป็นคนแบบตรงๆ เป็นคนร่าเริง เป็นคนแบบว่าเข้ากับสังคมได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ แบบสมมุติผมไปค่าย ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ รู้สึกว่ามันแบบว่าได้สร้างตัวตนใหม่กับคนใหม่ๆ รู้จักคนใหม่ๆ รู้จักแบบเพื่อนๆ พี่ๆ ได้สร้าง connection ไว้เผื่ออนาคตอะไรเงี้ยครับ ผมชอบนะ เอาจริงๆ ข้อดีของผม ผมเป็นคน อันนี้รู้สึกว่าเป็นข้อดีนะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนทำอะไรแล้วอ่ะ ทำสุด คือแบบว่าสมมุติทำงานใช่ปะ ก็แบบผมก็จะทำงานของผมแบบเต็มที่เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติมีคนอื่นมาบอกว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ตรงเนี้ยมันแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย ผมก็จะแบบมันไม่ได้ มันทำอะไรแล้วมันก็ต้องทำให้สุดถูกไหม ผมเป็นคนอย่างนั้น ผมเป็นคนอย่างนั้น แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นคำจากตัวผมบอกตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี คือรับแรงกดดันได้ดีครับ แล้วก็แบบ คือสมมติมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ผมก็จะแบบรับแรงกดดันได้ดี และอีกอย่างก็อย่างที่เห็นกัน หน้าตา เอ้ย ไม่ขนาดนั้น ก็ธรรมดาครับทั่วไป ส่วนข้อเสียของผมนะครับ ก็ ผมเป็นคนค่อนข้าง เซนซิทีฟครับ คือแบบสมมติ พี่ใช่ปะ พี่มาพูดอะไรแบบแรงๆกับผม ผมจะแบบ อุ๊ย เจ็บใจอะไรเงี้ย แต่มันก็ คือเจ็บนะ เป็นคนเซนซิทีฟ คือแบบใครพูดอะไรมาคือเจ็บเลยอะ แต่ ไม่ได้เก็บเอามาคิด คือเป็นคนเซนซิทีฟ แต่ไม่ได้ฟุ้งซ่านอะ แต่ก็คือเซนซิทีฟอะ ก็เอามันเก็บมาคิดแหละ แต่มันไม่ได้แบบฟุ้งซ่าน คิดไปไกลอะไรเงี้ย อีกอย่างข้อเสียผม คือผมเป็นคนเสียงค่อนข้างดังครับ คือแบบ แล้วแบบเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ย ผมก็พูดเสียงประมาณเนี้ยเข้าใจเปล่าแล้วคนอื่นก็แบบจะบอกว่าอุ๊ยตะคอกทำไมขึ้นเสียงทำไมบางทีก็แบบเออเข้าใจผมหน่อยผมเป็นคนอย่างงี้อะเนาะ เออก็ประมาณนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบไม่ชอบรอคนอื่นคือแบบ ผมเป็นคนแบบสมมุตินัด 10 โมงใช่เปล่าผมจะไปประมาณ9โมง50คือเผื่อประมาณ5นาที10นาทีคือไม่ได้เป็นคนเผื่อแบบเผื่อเวลาแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยคือจะไปก่อนเวลาแหละแต่ไม่ใช่จะแบบเผื่อชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง ก็คือจะเผื่อมานี่5นาที10นาทีอะไรเงี้ย ผมก็ไปเออแล้วก็รอ สมมุติแบบมาอะสมมุตินัดอย่างที่บอกนัด นัด 10โมงใช่ไหมเออแล้วคนที่นัดด้วยอะเออมาสาย สักแบบ5นาที10นาทีผมเข้าใจได้แต่ถ้าแบบมันไปแบบเป็น ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมแบบจะหัวเสียมากเลย แล้วผมถ้าเกิดเขามาแบบสายมาชั่วโมงหนึ่งแล้วใช่เปล่าแล้วเขามาผมจะโกรธเขาเลยแบบไม่คุยกับเขาเลยอะ คือผมไม่ชอบเลยครับคนแบบไม่รักษาเวลาอะไรทำนองนั้นอืม แล้วก็ ถ้าย้อนไปข้อดีผมบอกว่า ผมเป็นคนทำอะไรแล้วทำสุด พี่รู้ไหมครับผมหล่อเหมือนอะไร
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ โดนไข่ย้ำตายนานานากูแปลงร่างได้ลานานามาป่าเดียวได้สายสายสาย หยีหยีหยีโดนกัดเกือบ
ขอบคุณครับเอารับผมติดค่ายเถอะนะพี่ผมเต้นขนาดนี้